สวัสดีครับอยู่กับ mindpantripper ครับ ก็ <sighs> จะมาพูดถึงความรู้สึก หลังจากได้ดูเรื่อง Dr.climax ปุจฉาพาเสียวนะฮะ ซึ่ง บอกเลยว่าถ้าแบบดูแล้ว อินกับบท อินกับเนื้อเรื่อง อินกับตัวละคร ผมจะบอกเลยว่าแม่งเป็น อะไรที่รู้สึก ยุ่งเหยิงในชีวิต โคตรโคตร เกิดมาจากเพียงเพราะ แค่ความอยากนึกสนุกอยาก เด่นใน ช่วงใดช่วงหนึ่ง แต่ของ ประเด็นคือ อันนี้ถ้า ไม่อยากฟังสปอยให้ปิดคลิปนี้ไป แต่ ถ้าอยากจะมา คิดว่าเออใช่ เออเนาะเออจริง ก็ฟังกันต่อนะ ก็ มันเริ่มมาจากที่ว่าพระเอกเป็นหมอกามโรคเป็นหมอที่อยู่คลินิกธรรมดานี่แหละ อีเรื่องของเรื่อง ก็ มีครับมีเด็ก มีผู้คนมา ปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้อ่าจนแบบ เกิดการ ตอบโต้มันเหมือนกับเป็นการตอบกระทู้ในสมัยก่อน ถามมาถามไปหมอตอบมา ปรากฏว่า อีเรื่องเนี้ยมันไปอยู่ที่ หนังสือพิมพ์ ซึ่งใครๆเขาก็ชอบเรื่องใต้สะดือกัน ไม่ว่าจะเป็น เด็กผู้ใหญ่ เฉพาะบางกลุ่ม ใน ภาพยนตร์เรื่องนี้ในหนังเรื่องนี้ในหนังเรื่องนี้แล้วกันมันคือหนังนะ ก็ คือด้วยความที่แบบว่า คือ อ่าคืออ่ะคือ ขอโทษเพราะว่าดูเสร็จแล้วพอมันดูจบเรื่องผมรู้สึกผมจิตตกไปอยู่ช่วงหนึ่ง เพราะ มันเป็นหนังที่จบได้คำถามปลายเปิดมาก สำหรับพี่คงเดช ที่เป็นผกก.นะฮะ ซึ่ง อ่า อีตัวพระเอกเนี่ยด้วยความที่แบบ เป็นอารมณ์ชั่ววูบว่าตัวเองอ่ะได้เป็น Dr.climax ได้เป็นนู่นนั่นนี่ โอ้ถ้าดูในหนังในเรื่องจะบอกได้เลยว่า จดหมายในการที่แบบปัญหา เรื่องใต้สะดือหรือว่าปัญหาเรื่องบนเตียงเนี่ย เยอะมาก คนเขาก็ต้องการหาคำตอบว่า แฟนของฉันรู้สึกอย่างนี้แฟนของฉันเป็นอย่างนั้นทำแล้วเขารู้สึกไม่ดีหรือเจ้าตัวฉันเองนี่รู้สึกไม่ดีรู้สึกแบบตัวเองมีปัญหาเรื่องนี้อยากจะขอคำปรึกษาหมอ ไอ้หมอเราก็ด้วยความที่แบบอ่ะหมอก็คือหมอเขาก็ให้ความปรึกษา แต่ประเด็นคือไอ้คำปรึกษาเนี่ยมันไปหล่นอยู่ในนิอ่าหนังสือพิมพ์ อ่า พอไปหล่นในหนังสือพิมพ์เสร็จปุ๊บไอ้ทางหนังสือพิมพ์ด้วยความที่แบบ สำนักของมันอ่ะมันก็ ยอดดิ่ง สื่อหรือคอนเทนต์ต่างๆของเขาอ่ะมันไม่น่าสนใจเท่าของอีกสำนักหนึ่ง ปรากฏว่าก็ได้อีหมอเนี่ยแหละมาช่วย เอาเรื่องสิบแปดบวกเนี่ยเข้ามาใน สำนักพิมพ์ ซึ่งคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มี นะ เออมันก็เกิดการต่อต้านขึ้นว่าเออมึงเป็นโรคจิตหรือเปล่าวะเพราะในสมัยนั้น อย่าว่าแต่สมัยนั้นเลยสมัยนี้ผู้คนก็ก็ยังบอกว่ามันเป็นเรื่อง พิฐานมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ถูกจำลองของธรรมว่าแบบเราอยู่ไทยนะเราไม่ควรที่จะ มา หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องใต้สะดืออะไรอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่า ก้ำกึ่งกับปัจจุบันถ้าปัจจุบันเรานี่เราเราเอ่อเขาเรียกว่าเราเริ่มเปิดเผยเราเริ่ม ให้อิสระ กับเรื่องทางเพศมากขึ้น แต่ในเรื่องเนี้ยมันย้อนไปเมื่อเกือบ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้ว เออ เกินดิเกินหกสิบปีดิ เออ ซึ่ง มันคือวัฒนธรรมไทยซึ่งแบบมันเป็นการที่แบบมันอยู่ในความเรียบร้อยมันอยู่ในความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เออมันอยู่ในความดีงามมานานละ แล้วอยู่ๆเสร็จปุ๊บมีคนขึ้นมาทำคอลัมน์เนี่ยขึ้นมาในหนังสือพิมพ์มันก็เกิดอาการที่แบบรับไม่ได้เกิดอาการอุบัติเหตุ ว่าแบบ มันมีความเซนซิทีฟว่า เออเอาเรื่องเพศมาโจ่งแจ้งทำไมมันดูโจ่งครึ่มไปไหมอะไรอย่างนี้ อ่า แต่ประเด็นคือในเนื้อเรื่องอ่ะผมจะบอกว่ามันเฟะ มันยับเกินกว่าที่จะแก้ได้ก็คือ เรื่องความที่แบบ ในสำนักพิมพ์มันก็มีสาวอยู่คนหนึ่ง อืมอันนี้ผมอาจจะสปอยเนื้อเรื่องอย่างที่บอกว่าถ้าใคร ไม่ชอบการสปอยก็ปิดคลิปไป นะ <laughs> มันคือความรู้สึกหลังดูถ้ายังไงก็ อาจจะมีสปอยนิดนึง นะ ก็ในสำนักพิมพ์มันก็จะมีสาวอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นฝ่าย อะไรของเขาสักอย่าง อืมแล้วส่วนไอ้หมอซึ่งเดินเข้ามาตัวเองก็ด้วยความที่แบบเป็น เป็นคนโลกเดียวอยู่แล้วเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์น้อยเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ตัวเองสามารถให้คำปรึกษาเรื่องเพศได้นั่นคืออาวุธของไอ้หมอ ซึ่ง มาทำงานที่นี่มันก็ต้องเจอกับไอ้สาวเนี่ยทุกวันแล้วที่บ้านตัวเองก็ด้วยความที่แบบ มีความเก้อเขินแม่มีความเก้อเขินก็กลัวว่าแบบเออ ทำกันดังกลัวเป็นคนโรคจิตอะไรอย่างนี้เป็นคนปิดบังมาโดยตลอดเวลาทำอะไรกันมันก็จะต้องค่อยๆทำอึกอักอึกอักทำให้แบบ เอ่อ คนเป็นเมียเนี่ยคนเป็นเมียที่บ้านหรือเมียไอ้หมอเนี่ยมันก็ด้วยความที่แบบกูปลดปล่อยไม่สุดผู้หญิงทุกคนก็ต้องปลดปล่อยให้สุดใช่ไหม แต่คือเรื่องความที่แบบลีลาก็ไม่ค่อยดีทั้งคู่อะไรอย่างนี้ พอ เรื่องมันเริ่มเน่าเฟะ เออจะว่าอย่างนี้ก็ได้มันเรื่องมัน เรื่องราวมันเริ่มเน่าเฟะเพราะว่า พระเอกมีการพัวพันเรื่องเซ็กเข้ามา เริ่มมีการรับปัญหามาเสร็จปุ๊บตัวเองก็เอาปัญหาเนี่ยเอามาลองแก้กับ สาวที่สำนักพิมพ์ มันก็เกิดความยุ่งเหยิงขึ้นมาว่าคนนั้นก็เคยชอบคนนี้ก็ชอบเกิดอาการหึงเกิดอาการหวงแบบผู้ใหญ่ขึ้นมา แต่มันก็แบบว่า มันแก้อะไรไม่ได้ <laughs> ถามว่ามันจะแก้ได้ไหมคือเอาจริงๆอะถ้าเรามองเสร็จปุ๊บลองแบบว่าถ้าดูหนังอ่ะอันนี้ดีกว่าถ้าดูหนังแล้วเอาสมองออกไปโดยที่มึงไม่ต้องคิดอะไรตามในหนังเลย มันจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ประเด็นคือถ้ามึงดูหนังเสร็จปุ๊บมึงเสือกอินกับบทมึงเสือกอินกับ เอ่อ character หรือว่าบทบาทในหนังในเรื่องอะไรต่างๆเงี้ยกูจะบอกเลยว่ามึงมึงจะเป็นอะไรที่ down มากในจิตใจ เอออันเนี้ยอันนี้คือความรู้สึกหลังจากที่ดูเลย ซึ่งมันคือความยุ่งเหยิงด้วยแบบพระเอกไปเอากับไอ้คนนั้น นางเอกแม่งก็เสือกไปเอากับคนอื่นอีก เออแล้วประเด็นคือ ในการที่แบบว่าพระเอกไปเอากับคนอื่นแต่ตัวเองไม่ได้มาทำกับเมีย มันเป็นปัญหาเว้ย <laughs> ในหนังเรื่องเนี้ยซึ่งแบบว่า โอ้ เอาคนนั้นคนนั้นก็ลองมาสนองคนนี้คนนี้ลองไปสนองคนนั้น มันอย่างเงี้ย ซึ่ง พอ อืม ไอ้พวกต่อต้านก็ต่อต้านไอ้พวกปรึกษาก็ปรึกษาไอ้พวกที่ ดูเรื่องนั้น สนใจเรื่องนี้อ่านั่นแหละ ก็จนแบบบานปลายว่าแบบไม่ต้องทำชีวิตคนอื่นแทบพัง ถึงกันแบบแม่งก็ตุยเย่กันไปข้างนึงเลยเพียงเพราะแค่ว่าการตัดสินใจของ ไอ้หมอคนเดียว มันคือจุดเปลี่ยนและจุดตัดของใครหลายๆคนในหนังเรื่องนี้ซึ่งบอกเลยว่าแม่งดูแล้วกำหมัดแล้วก็กำไปด้วยนะในหนังเรื่องนี้ปวดหัวหัวจะปวดเหลือเกินกับเอ่อ Dr.ไคลแมกปุจฉาพาเสียวซึ่งถ้าใครได้ดูผมอยากจะบอกว่าใน Netflix เอ่อมันจะได้อรรถรสมากเลยคุณอาจจะชอบ character ของดาราหลายๆคนแต่ก็อาจจะไม่ถูกจริตสำหรับผู้ชมหลายๆท่านจะว่าอย่างนี้ก็ได้แต่พอถ้าพูดถึงสถานการณ์ในหนังอะบอกได้เลยว่าชีวิตคู่แม่งเป็นอะไรที่มันต้องการเติมเต็มต้องการอะไรจริงๆชีวิตคู่อยากได้ยังไงต้องให้บอกอันนี้แหละคือสิ่งที่แม่งต้องต้องต้องคุยอ่ะมันต้องพูดอ่ะเรื่องแบบเนี้ยเออไม่ใช่ว่าแบบเธออยากได้แบบนี้อยากได้แบบนั้นแล้วพอคนที่อยู่กับเรามันทำไม่ได้เราก็ต้องไปหาคนอื่นมาเติมเต็มมันมันจะทำให้แย่มันจะทำให้ยับไปกว่าเดิมนั่นแหละก็นี่แหละเป็นความรู้สึกหลังจากดูจะบอกได้เลยคำเดียวว่าจิตตกและในหนังก็ดันมีเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มาเกี่ยวข้องด้วยมันเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากนะเออมันเป็นอะไรที่น่ากลัวนะไม่ใช่ไม่น่ากลัวนะไปจำคนนี้ไปจี้คนนั้นไอ้คนนั้นติดมาแม่งติดกันเป็นแผลอะไรอย่างงี้อืมก็นี่คือความรู้สึกครับถ้าอยากจะลองอรรถรสจริงๆหรืออะไรยังไงไปตามดูได้ใน Netflix ครับใน Dr.ไคลแมกปุจฉาพาเสียวนะจ๊ะหรือถ้าอยากจะให้วิจารณ์หนังเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวจะเราจะจิตตกไปด้วยกันเราจะ inner ไปด้วยกันหรือจะดูยังไงดูเอาแบบสมองถอดออกหรือจะให้ดูแล้วก็เก็บมาคิดอืมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ mindpantripper ก็ขอลาไปก่อนนะครับจากการความรู้สึกหลังดูนะอืมสวัสดีครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ